เรามาทำความรู้จักกับแม่เชิงไทยวัยเจ็ดเดือนกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งสีขนเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลขีดดำนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในไก่สายพันธุ์อื่นนะครับ เห็นน้อยมากนะครับในสายเชิงนะครับผม เริ่มจากพ่อพันธุ์เขานะครับผมจะเป็นไก่ทองแดงแข้งเขียวนะครับผม แล้วก็ผสมกับแม่นกกดนะครับผม ซึ่งก็เหลือเพียงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะครับผม เพื่อรักษาสายพันธุ์นะครับ ซึ่งในอนาคตก็อยากจะเห็นไก่เชิงไทยนะครับ สายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับผม ตามสีเลยนะครับผม อย่างเช่นไก่นกกดหางดำอย่างนี้ครับผม ไก่ทองแดงหางดำนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกไก่ประดู่หางดำเหลืองหางขาวแบบนี้นะครับผม ซึ่งไก่เหล่านี้นะครับก็อยากให้เป็นไก่กีฬานะครับผม ไม่ใช่ประกวดอย่างเดียวนะครับผม อยากให้เป็นไก่กีฬาที่สามารถชนกับสายพันธุ์อื่นได้นะครับผม ส่วนเรื่องชั้นเชิงนะครับผมก็อยากให้เป็นไก่เชิงชนแบบโบราณนะครับผมที่มีครบเครื่องเชิงชนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมดมัดคาบบาตีนะครับผม เข้าประชิดตัวไวออกอาวุธไวแล้วก็มีความแม่นนะครับผม ที่สำคัญก็ต้องเอาตัวรอดได้ดีเช่นกันนะครับผม กับไก่เชิงไทย